การแพทย์ เนื่องจากโรงเรียนนายสิบนะคะ ได้ย้ายมาอยู่ที่ตั้งใหม่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนะคะ ทำให้ระยะทางในการบริการทางการแพทย์เนี่ยไกลขึ้นจากโรงพยาบาลนะคะ ท่านจึงได้มอบตู้ยานะคะสามอันประจำบ้านนะคะ ให้กับโรงเรียนนายสิบทหารบก ซึ่งยาเนี่ยก็จะเป็นยาที่ใช้ในการรักษาเบื้องต้นเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ซึ่งนับว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมาก รองผู้บัญชาการโรงเรียนนายสิบทหารบก เสนาธิการโรงเรียนนายสิบทหารบก ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ในนามของ ข้าราชการโรงเรียนทหารบก และครอบครัวต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายจักรราชและคณะนะครับที่ ได้ให้ความกรุณากับโรงเรียนทหารบกนะที่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับนักเรียน แล้วก็พลทหารเนี่ยในอันดับแรกเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วก็ คณะนะครับที่ได้กรุณา มามอบโรงเรียนทหารบกเนี่ย ขณะนี้ เราได้จัดทำโครงการอีกโครงการหนึ่ง ซึ่งเป็นโครงการช่วยเหลือ การก่อสร้างราชภัฏนะครับอุทยานราชภัฏ สำหรับการดูแลทหารเองเนี่ยการช่าง แล้วก็ยยท รวมทั้งชาวการช่าง แล้วก็ทำโครงการโดยมีสองกรณีนะฮะ โครงการปกติก็ ไปหาเขาไปตั้งสำนักงานที่นั่นนะครับโดยใช้ก็คือเรื่องเวชภัณฑ์เนี่ย ส่วนหนึ่งเราอาจจะไม่เพียงพอเราก็จัดซื้อ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับ กำลังพลแล้วก็หน่วยงานที่เขาเข้ามาเราก็จะทำนี้ไปจน การก่อสร้างเรียบร้อยแล้วก็คณะ นะครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับ